ข้อความในพระสุตตันตปิฎก ขุตตกนิกาย ปฏิสัมภิทามรรค ญาณกถา สุตตมยญาณนิเทศ อภิญเญยยนิเทศ ข้อ 8 กามธาตุ รูปธาตุ อรูปธาตุ กามภพ รูปภพ อรูปภพ สัญญาภพ อสัญญาภพ เนวสัญญานาสัญญาภพ เอกโวการภพ จตุโวการภพ ปัญจโวการภพ ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน ควรรู้ยิ่งทุกอย่าง
ธาตุคือสภาพที่ทรงไว้ซึ่งลักษณะเฉพาะของตน ซึ่งแบ่งออกเป็นกามธาตุ รูปธาตุ และอรูปธาตุ กามธาตุเป็นลักษณะเฉพาะของสภาวธรรมสำหรับผู้เกิดในกามาวจรภูมิ ซึ่งในชีวิตประจำวันเป็นไปกับด้วยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและธรรมารมณ์ มีการเห็นการได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด ซึ่งประกอบด้วยลักษณะเฉพาะคือเป็นไปกับด้วยขันธ์ห้า อายตนะ12 ธาตุ18 เป็นต้น กามธาตุนี้เป็นไปในส่วนของกามภูมิ คือผู้ที่เกิดในกามภพ อันประกอบไปด้วยอบายภูมิ4 มนุษยภูมิ1 และสวรรค์6ชั้น เรียกว่ากามธาตุ ในส่วนของรูปธาตุนั้น ได้แก่ผู้ที่เกิดในรูปภูมิ 16 ชั้น คือรูปภพภูมิ เนื่องจากรูปาวจรวิบาก ทำให้เกิดเป็นพรหมบุคคลใน 16 ชั้น ชั้นใดชั้นหนึ่ง หรือผู้ที่อยู่เป็นสุขด้วยความสงบแห่งจิต ด้วยอำนาจของรูปฌาน ตั้งแต่ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน และจตุตถฌาน ก็ได้ชื่อว่ารูปธาตุเช่นกัน ในรูปธาตุหรือรูปภพ16 ชั้นนี้ มีรูปธาตุซึ่งเป็นเอกโวการภพ คือผู้ที่มีขันธ์เดียว เรียกว่าเอกโวการภพ ได้แก่อสัญญสัตตาภพ หรืออสัญญสัตตาภพ ส่วนรูปภพอื่น 15 ชั้น เป็นปัญจโวการภพ คือภพที่มีขันธ์ห้า ส่วนอรูปธาตุนั้นได้แก่อรูปภพ มีเพียงขันธ์สี่เท่านั้นที่เรียกว่าจตุโวการภพ หรือผู้ที่บรรลุอรูปฌานสี่ ได้แก่อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อาจินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ ก็เรียกว่าอรูปธาตุเช่นกัน ธาตุทั้งสามนี้คือทั้งกามธาตุ รูปธาตุ และอรูปธาตุ ล้วนแต่เกิดและตายตายแล้วเกิดไม่มีที่สิ้นสุดทั้งนั้น คือล้วนแต่เป็นไปกับด้วยทุกข์ในวัฏฏะทั้งสิ้น ไม่สามารถที่จะออกไปจากวัฏฏะได้ ไม่สามารถที่จะออกไปจากทุกข์แห่งการเกิดแก่เจ็บตาย ความเศร้าโศกความเสียใจพิไรลำพันธ์ได้ เพราะยังเป็นไปกับด้วยอกุศลและเป็นไปกับด้วยกุศลที่ไม่ประกอบด้วยปัญญา แม้รูปธาตุและอรูปธาตุ คือผู้ที่สำเร็จรูปฌานสี่และอรูปฌานสี่ แม้จะเป็นสัมมาสมาธิ คือความสงบแห่งจิตที่ประกอบไปด้วยความเข้าใจถูกความเห็นถูก แต่ความสงบแห่งจิตนั้นไม่สามารถดับกิเลสได้เป็นสมุจเฉท คือไม่สามารถดับกิเลสได้อย่างเด็ดขาด เป็นเพียงวิคัมพนะปหานะ คือการข่มกิเลสไว้ได้ชั่วขณะที่ความสงบแห่งจิตนั้นยังไม่เสื่อมเท่านั้น เมื่อความสงบแห่งจิตนั้นเสื่อม นิวรณ์ห้าคือกิเลสที่กางกั้นจิตไม่ให้เข้าถึงกุศลก็เกิดขึ้นตามปกติ ท่านเปรียบไว้เหมือนกับหินที่ทับหญ้า หญ้าไม่อาจเจริญงอกงามได้ก็จริงอยู่ แต่หญ้านั้นก็ไม่ตาย เมื่อยกก้อนหินนั้นออกแล้ว หญ้าก็เจริญงอกงามเติบโตได้เช่นเดิม ความสงบแห่งจิตในขั้นของรูปฌานและอรูปฌานนั้น ไม่ใช่เครื่องขัดเกลากิเลสให้หมดสิ้นไปได้ตามลำดับ เป็นเพียงสุขวิหารธรรม คือธรรมะเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันเท่านั้นเอง การดับกิเลสได้เป็นสมุจเฉทนั้น ต้องดับได้ด้วยวิปัสสนา คือรู้และเห็นนามรูปว่าเป็นสภาพธรรมตามความเป็นจริง ว่าเป็นของว่างเปล่า เพราะเกิดและดับไม่เหลืออยู่แปรเปลี่ยนไปจากเดิม จึงเป็นอนัตตาทุกๆขณะที่เกิดแล้วดับแล้ว ละคลายการยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นสิ่งที่เที่ยงเป็นสุขเป็นอัตตาตัวตน ยึดมั่นถือมั่นด้วยความเห็นผิดด้วยความเข้าใจผิดว่านามรูปนั้นเป็นของของเรา นามรูปนั้นเป็นเรา นามรูปนั้นเป็นตัวตนของเรา วิปัสสนาญาณที่รู้เห็นสภาพธรรมตามความเป็นจริงของนามรูป ตั้งแต่นามรูปปริเฉทญาณ คือเห็นนามและรูปนั้น แยกขาดจากกัน ไม่ใช่เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวกัน ไม่ใช่เป็นแท่งเป็นก้อนอันเดียวกัน เป็นแต่เพียงนามและรูปนั้นอาศัยกันและกันเกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป หมดไปหายไปสิ้นไปแปรไปเปลี่ยนไป เมื่อดับแล้วไม่เหลืออยู่แล้ว แปรไปแล้วเปลี่ยนไปแล้ว ย่อมไม่เป็นตัวตน ไม่เป็นอัตตาใดๆ คือรู้จักรูปกายและนามกายนี้ ว่าส่วนใดเป็นเพียงการประกอบกันเข้าของรูป ส่วนใดเป็นการประกอบกันเข้าของนาม คือจิตกับเจตสิกเท่านั้น และเมื่อเกิดขึ้นแล้วดับไปไม่เหลืออยู่ สิ่งใดที่ไม่เหลืออยู่แล้วไม่มีอยู่แล้วจะเป็นอัตตาตัวตน เป็นของของเราเป็นเราเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นรูปเป็นนามอีกต่อไปไม่ได้ และรู้ว่านามรูปนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากการดลบันดาล หรือไม่ได้เกิดขึ้นจากการไม่มีเหตุมีผลใดๆแต่เกิดขึ้นจากเหตุคืออวิชชาตัณหาอุปาทานและกรรม ไม่ว่าจะเป็นนามรูปของใครๆก็เป็นเช่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นนามรูปที่เกิดในอดีต ในปัจจุบันหรือในอนาคตก็เป็นเช่นนี้ คือรู้จักเหตุรู้จักปัจจัยทำให้นามรูปเกิดขึ้น คือรู้จักการเกิดขึ้นของนามรูปนั่นเอง และนามรูปเกิดขึ้นนั้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป ไม่มีนามรูปใดที่เกิดขึ้นแล้วคงอยู่อย่างนั้นเที่ยงอยู่อย่างนั้นเป็นอัตตาตัวตนอย่างนั้นตลอดไป สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นได้แก่นามรูปนั่นเอง เมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเป็นธรรมดา เมื่อดับไปแล้วย่อมไม่เหลืออยู่เป็นธรรมดา ย่อมไม่มีอยู่เป็นธรรมดา เมื่อดับไปแล้วย่อมไม่คงที่อยู่ที่เดิมเป็นธรรมดา เมื่อไม่มีอยู่แล้วเมื่อดับไปแล้วเมื่อไม่เหลืออยู่แล้วเมื่อไม่คงที่อยู่แล้วเป็นธรรมดา ก็ย่อมเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตนใดๆเป็นธรรมดา คือรู้จักการดับของนามรูปนั่นเอง คือเกิดที่ใดย่อมดับที่นั่น เกิดขึ้นในขณะใดย่อมดับในขณะนั้น เช่น การเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสการถูกต้องสัมผัสและนึกคิด เห็นขณะใดจะดำรงอยู่อย่างนั้นตลอดไปไม่ได้ย่อมดับไป ได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิดก็เช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นไปอยู่ทุกๆขณะ ทุกๆทางทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ เป็นไปในทุกๆขณะในชีวิตประจำวัน นั่นก็คือว่างเปล่าทุกๆขณะ ที่เกิดขึ้นและดับไป เมื่อเป็นไปอยู่ทั้งวัน ก็ว่างเปล่าทั้งวัน เพราะเกิดดับแปรเปลี่ยนว่างเปล่าอยู่ตลอดเวลา ในความว่างเปล่านั้นจะเป็นสัตว์บุคคลตัวตน จะเป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเราไม่ได้ คือรู้การดับของนามรูปที่เกิดขึ้นนั่นเองที่เรียกว่าสมัสนญาณ เมื่อความรู้ความเห็นอย่างแจ่มแจ้งในการเกิดขึ้นและดับไปของนามรูปอย่างนี้ ความรู้ความเห็นที่เรียกว่าวิปัสสนาญาณนี้มีความคมกล้าขึ้นตามลำดับแห่งวิปัสสนาญาณนั้นๆจนถึงมรรคญาณและผลญาณซึ่งเป็นโลกุตตรปัญญา ก็สามารถดับเหตุแห่งทุกข์ที่เรียกว่าทุกขสมุทัยได้ คือดับการเกิดและการตายได้ตามลำดับ ทุกขสมุทัยที่เป็นเหตุให้เกิดนั้นก็คืออวิชชานั่นเอง เมื่อวิชชายังอยู่ตราบใด การเกิดและการตายในวัฏฏะย่อมเป็นไปอยู่ตราบนั้น เพราะอวิชชาเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เกิดสังขาร คือการปรุงแต่งอย่างจริง ได้แก่ปุญญาภิสังขาร ในส่วนที่เป็นกามาวจรกุศลและรูปาวจรกุศล อปุญญาภิสังขารได้แก่อกุศล อเนญชาภิสังขารได้แก่อรูปาวจรกุศล ซึ่งสังขารทั้งสามนี้เองเป็นปัจจัยให้เกิดปฏิสนธิวิญญาณ ที่ทำให้เกิดกามธาตุรูปธาตุและอรูปธาตุ คือเป็นเหตุทำให้เกิดและตายตายแล้วเกิดไม่มีที่สิ้นสุดในวัฏฏะ เมื่อวิชาดับด้วยปัญญาคือความเข้าใจถูกความเห็นถูก ที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิหรือเรียกว่ามรรค เมื่อวิชาดับทุกข์ทั้งปวงก็ดับ ดับด้วยโลกุตตรปัญญาตามลำดับคือโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล สกทาคามิมรรคสกทาคามิผล อนาคามิมรรคอนาคามิผล อรหัตตมรรคอรหัตตผล มรรคและผลตามที่ได้กล่าวมาแล้วนี้เป็นธรรมะที่พ้นจากธาตุทั้งสามหรือภพทั้งสาม ผู้ดับกิเลสได้แล้วที่เรียกว่าพระขีณาสพ เป็นผู้พ้นจากกิเลสได้อย่างหมดสิ้นแล้ว หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าบรรลุนิพพาน เป็นสมุจเฉทปหานวิมุตติ คือหลุดพ้นจากกิเลสได้อย่างเด็ดขาดแล้ว เป็นผู้สงบจากกิเลสทั้งสิ้นแล้ว จึงเป็นผู้ก้าวล่วงธาตุทั้งสามได้อย่างสิ้นเชิง ธาตุทั้งสามจึงเป็นธรรมะที่ควรรู้ยิ่ง สำหรับข้อความในอรรถกถามีดังต่อไปนี้
ข้อความในสัทธรรมปกาสินี อรรถกถาขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค อรรถกถาญาณกถา สุตตมยญาณิเทศ อภิญเญยยนิเทศ 8. วิสัชนา 12 มีกามธาตุเป็นต้น พระธรรมเสนาบดีสารีบุตร แสดงแล้วโดยประเภทแห่งภพ ธาตุอันประกอบด้วยกาม กล่าวคือกามราคะ ชื่อว่ากามธาตุ หรือธาตุกล่าวคือกาม ชื่อว่ากามธาตุ ธาตุอันประกอบแล้วด้วยรูปฌาน เพราะละกามเสียได้ชื่อว่ารูปธาตุ หรือธาตุกล่าวคือรูปฌานชื่อว่ารูปธาตุ ธาตุอันประกอบแล้วด้วยอรูปฌาน เพราะละกามและรูปฌานได้ชื่อว่าอรูปธาตุ หรือธาตุกล่าวคืออรูปฌานชื่อว่าอรูปธาตุ ธาตุเหล่านั้นนั่นแหละท่านกล่าวโดยปริยายแห่งภพอีก จริงอยู่ ท่านเรียกว่าภพเพราะเป็นอยู่ ภพอันประกอบแล้วด้วยสัญญาชื่อว่าสัญญาภพ หรือภพอันสหรคตด้วยสัญญาชื่อว่าสัญญาภพ หรือสัญญามีอยู่ในภพนี้ เพราะเหตุนั้นภพนี้จึงชื่อว่าสัญญาภพ สัญญาภพนั้นเป็นกามภพก็ได้เป็นรูปภพ เว้นอสัญญาภพก็ได้ เป็นอรูปภพเว้นเนวสัญญานาสัญญาภพก็ได้ ภพที่ไม่มีสัญญาชื่อว่าอสัญญาภพ อสัญญาภพนั้นเป็นส่วนหนึ่งแห่งรูปภพ เพราะความไม่มีสัญญาหยาบชื่อว่าเนวสัญญาคือมีสัญญาก็ไม่ใช่ เพราะมีสัญญาละเอียดชื่อว่านาสัญญาคือไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าเนวสัญญานาสัญญา ภพที่ประกอบด้วยเนวสัญญานาสัญญานั้นชื่อว่าเนวสัญญานาสัญญาภพ อีกอย่างหนึ่ง ชื่อว่าเนวสัญญานาสัญญาเพราะความไม่มีสัญญาหยาบและเพราะความมีสัญญาละเอียดมีอยู่ในภพนี้ เพราะเหตุนั้นภพนี้จึงชื่อว่าเนวสัญญานาสัญญาภพ เนวสัญญานาสัญญาภพนั้นเป็นเอกเทศแห่งอรูปภพ ภพที่ระคนด้วยรูปขันธ์ขันธ์เดียว คือล้วนไปด้วยรูปขันธ์ขันธ์เดียวแห่งภพนั้นมีอยู่ เพราะเหตุนั้นภพนั้นจึงชื่อว่าเอกโวการภพ เอกโวการภพนั้นเป็นอสัญญาภพนั่นเอง ภพที่ระคนด้วยนามขันธ์สี่คือล้วนไปด้วยนามขันธ์สี่แห่งภพนั้นมีอยู่เพราะเหตุนั้นภพนั้นจึงชื่อว่าจตุโวการภพ จตุโวการภพนั้นเป็นอรูปภพนั่นเอง ภพที่ระคนด้วยขันธ์ห้าคือล้วนไปด้วยขันธ์ห้าแห่งภพนั้นมีอยู่เพราะเหตุนั้นภพนั้นจึงชื่อว่าปัญจโวการภพ ปัญจโวการภพนั้นเป็นกามภพด้วย เป็นส่วนหนึ่งแห่งรูปภพด้วย วิสัชนา12มีปฐมฌานเป็นต้น พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรแสดงด้วยอำนาจฌานสมาบัติ คำว่าฌานในที่นี้ประสงค์เอาเพียงแต่พรหมวิหารธรรม ปฐมฌานประกอบด้วยวิตก วิจาร ปีติ สุข และเอกคตาแห่งจิต ทุติยฌานประกอบด้วยปีติ สุข และเอกคตาแห่งจิต ตติยฌานประกอบด้วยสุขและเอกคตาแห่งจิต จตุตถฌานประกอบด้วยอุเบกขาและเอกคตาแห่งจิต